ตักเลยครับจับไม่ได้ อ่าไม่กลัวตักเลย พี่จับพี่ พี่จับ โอ้จับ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 เออ นี่ตัวเหลืองไหมไหนดูซิใช่ตัวเหลืองไหมไม่ใช่ว่ะคนละตัวมันจะมีตัวเหลืองอีกตัวนั้นแหละตัวเหลือง นั่นกบนะกบตัวเหลืองอ๋อยเลย กบเหลืองอ๋อยเลย กบครับกบกบ
จะกระโดดไปก่อนบ่
กบเหลืองอ๋อยเลยกบ เอาเลยเอาเลยจับเลย นั่นนะกบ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  บีมจับเลยบีม จับไม่ได้เด้อจับไม่ได้เด้อ โอ้ไปแล้ว เออเออเออ บีมจับไม่ได้บีม ได้ไหม กบกบจับไม่ได้เด้อได้ไหม หายบ่ มุดอยู่นั่นแหละ เนาะ อยู่ตรงขางั้นแหละแถวๆขางั้นแหละ ที่ว่าอยู่แถวขาเอง เห็นไหมเออเออจับไม่ได้เด้อ นอ
ไม่ได้ได้ปะหมอ
ได้ไหม ฮะ
ได้ปะหมอ
โอ้ได้ปลาหมอให้ไปจับกบได้ปลาหมอกบหายอ่าเดี๋ยวเอาไหมปลาหมอเข้ามา โอ้ยปลาหมอใหญ่ มาโยนเลย อาจจะมาก็ได้มาดูใกล้ๆเลยดิ เออโอ้ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ยให้ไปจับกบได้ปลาหมอ ไหนไหนไหนดูหน่อยดิ เออ อย่างใหญ่